สบายเลยนะสิงห์ หืม นอนสบายเลยเหรอ รับลมอ่ะ ลมดีดี บรรยากาศก็ดี 4 โมงกว่า มาแล้ว ภูรินมาแล้ว ภูรินมาแล้ว ไปไหนมาไม่รู้น่ะ เฮ้ย ไปไหน เจอตัวอะไรนะ ภูรินเจอตัวอะไรอ่ะ มันวิ่งไปน่ะ ฮะ สิงห์ ไปดูดิ สิงห์ไปดูดิ เรียกกลับมาเลยไป เรียกภูรินกลับมา นอนเฉย ไม่สนใจ อากาศดีไม่อยากไปไหน <laughs> ไปดิ อย่างเงี้ยไม่อยากลุกไปหรอก พอแม่เดินแล้ววิ่งนำหน้าเลย ขอนอนมองเฉยๆ มีทีท่าว่าฝนจะตกเลย ลมก็เย็น พัดก็ดิ้นจังเลยนะ อยู่บนตัวแม่ก็ยังดิ้นอยู่นั่นแหละ หืม จะดิ้นอะไรนักหนาเนี่ย คุณคะ คุณจะดิ้นอะไรนักหนา ดูสิงห์ก็นอนสบายนู่น พัด ดูสิงห์นอนอ่ะ ไม่สนใจภูรินเลยเนี่ย เออ วันนี้มาแปลก นอนสบาย